งวดนี้เก้าสิเหลือบ่ไง
ฮะ
งวดนี้เก้าจะเหลือบ่
เอาเหลือเก้าสีเหลืออยู่
เหลือ เก้าสิเหลืออยู่
เออ
สิเป็นเก่าอหย่างพ่อใหญ่
เปลี่ยนเก้าหยังเอา
เจ้าสิมันเก้าหยังวะก็ว่าเก้าเหลือแท้
ตัวไหนพ่อใหญ่พระธุดงค์
นี่ก็
กำลังดนธุดงค์ไปใส่เนาะ
จีวรบินไป
นะครับผมพี่น้อง
จะเจอจีวรแท้
อ่าเดี๋ยว
ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมัน
เอา
รถก็นั่นว่าเดี๋ยวถาม
ไปทางไหนมาทางไหนเนาะ ตัวตัวไปไหนเนาะเนาะ โอ้
นมัสการครับ
มาตรการครับ
ไปจังไหนเนาะ
ไปไหนมาจากไหนเนาะครับ
โอ้ยไปทางลพบุรี
โอ้
ครับมาจากวัดไหนเนาะครับ
มาจากลพบุรีขึ้นไปทางเพิ่นมาเขื่อนลำปาวนี่จะอวยกลับละ
อืม ครับ
มาจากลพบุรีป่ะครับ
แมน
เอามาลพบุรีคือคือไหน
ขึ้นไปทางเส้นเพชรบูรณ์ลมสักทั้งเพิ่น
โอ้โหคืออวยมาคือโค้งมาไกลแทบ
ไปรูปเดียวนี่บ่ครับ
ฮะ
ไปรูปเดียว
คือโค้งมาไกลแท้
ไปบ้านโยมแม่มาพยายามโยมแม่อยู่กุสุมมา
โอ
ก็ลงมาลงพุทธสงฆ์มายามญาติอยู่นี่พุทธสงฆ์นี่จะอวยกลับออกทางไอ้เนี่ย
้ ครับ อยู่ทางลพบุรีบ่ครับ
ไอ้ ฮะ
อยู่ทางลพบุรีบ่
แมน
อ๋อ
ลพบุรี
ไปธุดงค์มา จังหวัดแน่ๆนะครับ
มาขึ้นมาทางเพชรบูรณ์ลมสากน้ำหนาวคนน่ะ
อ๋อ
ลงเลี้ยวชุมแพออกไปทางน้ำพอง
ครับ
ทางเราไปทางไอ้เขื่อนลำปาวคนละ
เดินธุดงค์อย่างเดียววะครับนี่
ไปพ่อจังซี่แล้วนะ
ไปเรื่อยๆคำใส่กับปรากฏมังนั้นมาครับ
แมน ต้นใส่กับยุพักไปเลย
ผักน้ำปลาบ่ครับหรือว่าผักน้ำวัดคำมา
บางแล้วแต่บางสถานที่
อ๋อ
แล้วแต่บางสถานที่
ครับเอามีน้ำถวายเราจะขวดในเพียงล่ะ
ตัวน้ำ
น้ำนะน้ำน้ำน้ำ
ติดรถมาบ่
เออน้ำแต่ว่าถวายเราจะขวดเนี่ย
สาธุสาธุนะ
ครับผม
มาจากพุทธลพบุรีวัดเจริญธรรมตำผู้ตอง
โอ้เอาบังกาก็นะบังกานี่คือกาขาวเธอหน่อยเนาะ มา
เจริญธรรมนี่เป็นสุดท้องนี่ละ
แม่นบ่ เอาไปไปแล้วบ่ทันได้ บ่มีไอ้ เดินทางไกลบ่มีตัวเลขบ่ครับ อันบอกให้จากบอกให้จากตัวนี้ครับนี่
บ่สันทัดนะเนี่ยบ่สันทัดนะเออ
บ่เอาบอกให้ยันเปียงครับ
เออบ่สันทัด
นั่งทางไกลนี่แหม แล้วบ่ได้เลขสำเฮาว่าที่นี่
บ่ถามพรรษาเราก็ได้
เออได้จากพรรษาแล้วครับนี่
เอาพรรษาเลขพรรษาแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวจักภาษาแล้วครับ
บวชจากพรรษาแล้วครับ
เศร้าเศร้าแล้ว
สาว
สาว
โอ้สาวพี่น้องมันว่าสาว
สาว
สาว
สองศูนย์
สองศูนย์ตัวสาว <laughs> มาตรการครับ
นมัสการครับ
นมัสการครับ
ไงสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
พ่อใหญ่ยังออกมากลางทุ่งมาเลี้ยงงัวเตี่ย
มาเลี้ยงงัว
เอาเลี้ยงงัวตากแดดงัวบ่ที่บ่ตายแดดวันนี้
บ่แต่ไฟแห้งเลี้ยงงัวน่ะ
เตี่ย
ที่เขาไปยังเขาว่า
ผมมาที่เขาไปหาไอ้หลวงพ่อเนี่ยเพิ่นให้เลขแม่นเนี่ยพ่อใหญ่ฮู้จักเลขบ่นี่
เพิ่นให้เลขแม่นครับ
หลวงพ่อ หลวงพ่ออยู่วัดป้าน
แม่น
แม่นครับ
โอ้
พ่อใหญ่เคยฮู้จักเพิ่นบ่
กับคน บ้านสันนี่ล่ะแต่ว่า
อืมเพิ่นให้เลขแม่นแม่นบ่
เพิ่นให้เลขอ้าวลางเที่ยก็ถือลางเที่ยก็บ่ถึงแล้ว
เตี้ย
เออ
มีถือมีผิดคือกัน
มีผิดมีถือกัน
บ่
เพราะว่า เพิ่นอยู่บ่ได้อยู่อยู่แล้วว่าลูกชายเขาไป ลูกเขยเขาไปเฮ็ดบ้านมาเลย
ใส่ อ๋อ
บ่ได้กลับเลย
เตี้ย
ลูกเขยเขาน่ะ
งวมคันงวมคันถือน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
บ่อ้อยบ่
เด้
บ่ถือซ้ำ
บ่ถือซ้ำ
บ่
เอาหรือว่าบ่ได้มาหาเรา
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้มาหาเล่านำซึ่งว่าเขาบ่ค่อยเล่นเลขนำ
พ่อใหญ่น่ะ
เขาบ่ค่อยเล่นเลข
พ่อใหญ่ติ
คัน นั่นแหละเขาว่าคันเจ้าของซื้อบ่ถือ
อ่าต้องบอกคนอื่น
ต้องบอกผู้อื่นว่าซั่น
หลวงพ่อนั่นติบอกว่า
หลวงพ่อนั่นละหลวงพ่ออยู่วัดนั่นนะ
อ๋อ
อยู่วัดป่าแล้วเนาะ
วัดป่านี่
คอยมาน่ะ
วัดป่า
มาอยู่โอ้ยเราจำเราตั้งตั้งวัดคนนี้ล่ะมาอยู่นี่
มาอยู่นี่นะ
เออ
มองนี้เป็นยังไงเป็นเป็นป่าซ่าเก่าแล้วเป็นยัง
เป็นภาษา ภาษากับภาษาเก่านั่นล่ะแต่ว่า เขาว่าบ่มาถิ่นโคกบ้านนี่เขามีเมียนมีหยังเนาะ
อืม เฮียนบ่
เงียบดีพวกว่า
เด้
เออ
ตั้งแต่
มีแต่พวกเด็กงัวล่ะไปเล่นอยู่นำ
เด้พ่อใหญ่ก็อยู่บ้านนี่บ่
พ่อใหญ่อยู่บ้านหนองอ้อนั่นล่ะแต่ว่ารถไอ้อันนี้อยู่ บ้านหนอนสันวัดไอ้เพิ่นน่ะ
เด้
คนบ้านหนอนสัน
เลขพ่อใหญ่
ครับ
เคยฝันได้เลขเองเที่ยวบ่ล่ะพ่อใหญ่เนี่ย
ไอ้
พ่อใหญ่ฝันได้เลขเองเที่ยวบ่
มัน
ได้เลขบ่งวดมันคั่นน่ะ
เพิ่นบ่นั่นบ่ได้ไปหาเพิ่นหรอกว่าหั่นนะ
บ่ของพ่อใหญ่แหม
บ่
เลขความฝันเจ้าของไงพ่อใหญ่
เลขพ่อใหญ่น่ะ
ความฝันเจ้าของบ่ถือจักเที่ย
เอ้า
บ่ใกล้จักเที่ย
เตี่ย
เออเศร้าซื้อซะโดนแล้ว
เอาเอางวดนี้เบิ่ง งวดนี้มักตัวใดงวดนี้มีมักตัวใด
บ่ถือจักเที่ยบ่เศร้าได้ซะโดนแล้ว
งวดนี้มีมีตัวมักบ่ครับ
งวดนี้มีตัวมักมีตัวนั้นบ่
บ่มีตัวมากดอกเล่นมันบ่
เตี่ย
มันบ่ฝันบ่หยังบ่เป็นตาได้เลข
บอก
เตี่ย
ครับ
นี่แหละบ่เป็นตาได้เลขเดี๋ยวคนมันจะมักถูกดีอ่ะ
บอกบอกพี่น้อง เอฟ ซี หน่อยหน่อยครับนี่จักจักตัวหนึ่งสองตัว
มันบ่ค่อยนั่นแต่ว่าคัน หลวงพ่อนี่คันบอกเลขถึงแล้วคนมาบ่ขาด
เตี่ย
ครับ
เอาเลขที่พ่อใหญ่จากตัวนั่นน่ะบอกให้นะจากตัวนี่บอกตัวเดียวเลยนะเอา
ตัวไหน
สองตัวแคนแคน
งวดนี้มันออกเก้าศูนย์สาม
กับเก้าเก้า
เก้ากับเก้าเก้านี่เลขเก้ามันใช่ยังบ่งวดนี่
เลขเก้านี่มันเลข บ่มันเลขนั่น มันออกนั่นเลขเบอร์เขาติ
เอาจากแล้ว
เบอร์นายก
จากมา
แม่นบ่
เออสามศูนย์ศูนย์สามมันน่ะ
สามศูนย์ศูนย์สาม
เออเบอร์นายกเด้เนาะ
อืม
เบอร์นายกนั่นล่ะ
งวดนี้เก้าสิเหลือบ่ไง
ฮะ
งวดนี้เก้าจะเหลือบ่
เอาเหลือเก้าสิเหลืออยู่
เหลือ เก้าสิเหลืออยู่
เออ
สิเป็นเก้าอหย่างว่าไง
เห็นเก้าหยังเอา
จังว่าสิมันเก้าหยังวะแต่ว่าเก้าเหลือแท้
ตัวไหนพ่อใหญ่เอาเก้าหยังหยัง
ฮะฮะ
เอาเก้าหยัง คิดว่าเอาเก้าหยัง
จังว่าสิเอาเก้าหยังวะแต่ว่าได้ว่ามันสิเก้าสิเหลืออยู่ว่าบ่
เอา
เหลืออยู่แต่เจียวตัวใดมาใส่กับเก้า
เอาตัวไหนมาใส่ไงคิดว่าแต่เก้าหยังเอา
มันสิเก้าศูนย์ได้ไดบ่วะ
โอ้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ เอาตัวนั้นกันนะเก้าศูนย์นะเนาะ
ครับ หนึ่งแท่นศูนย์หนึ่งแท่นหนึ่งไหม
อ่าหนึ่งแทนศูนย์ศูนย์แทนหนึ่ง
เออหนึ่งแท่นศูนย์ศูนย์แท่นหนึ่ง โอเคเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เอาพ่อใหญ่มาเรื่องงวดนี่
มันต้องเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งไปหั่นล่ะ
ครับพ่อใหญ่ซื้อหยัง
ฮะ
พ่อใหญ่ซื้อหยังเนาะ
พ่อใหญ่ซื้อหยัง
ซื้อซื้อหยังครับ
โอ้ ฮะ
พ่อใหญ่ซื้อหยัง
เราบ่ค่อยดี
โอ้ยพ่อใหญ่
พ่อใหญ่สุดหรอ
ฮะ เออเออ
<laughs>
พญเหรียญพญเหรียญ
พ่อใหญ่เหรียญเด้อพ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่เหรียญ พ่อใหญ่เหรียญเลี้ยงวัวเนาะ
อืม ถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อเนี่ยออก YouTube ดินี่
ฮะ
ถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อออก YouTube เด้อ
ใช่ป่ะ
ออก YouTube
ออก YouTube
โอ้
อืมพ่อใหญ่เหรียญบอกเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งแทนศูนย์ศูนย์แทนหนึ่งเด้อพี่น้อง
เก้ายังเหลือพี่น้อง เอา
โอเค
ไปเด้อเข้าไปในวัดก่อนพ่อใหญ่เข้าไปในวัดก่อน
ฮะ ครับ
ครับขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ เราบ่ค่อยได้ยิน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม